สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับผมก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากถังป็อปคอร์น Bucket Set Spider-Man นะครับผม Across the Spider Verse นะครับผมก็อันนี้เป็นเซตป็อปคอร์น Bucket Set ที่สามนะครับก็ตัวนี้เป็น ในส่วนของตัว Gwen Stacy นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนคู่นะผมคู่จิ้นของตัว Spider-Man ในภาคนี้นะผมเป็นแอนิเมชันนะครับผมก็นี่ครับตัวรูปแบบถังก็ยังคงเดิมที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแตกต่างกันก็อย่างที่พูดไปนะผมนี่ครับลวดลายทางด้านข้างนะครับคือมันจะ บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของตัวละครนั้นๆนะครับผมเช่น เอส เอ นะครับจะเป็นสีดำนะครับผมก็จะเหมือนกับตัวหลักนะถัดมาก็จะเป็นสีออกเงินม่วงๆแดงๆนะก็จะกันนะครับถัดมาตัวนี้ก็เป็นตัวเกวนนะครับผมก็จะเป็นออกสีขาวๆชมพูชมพูแดงๆนะครับผมก็ร่างน่าจะถูกใจใครหลายคนครับในบรรดาทั้งหมดครับ A B C เนี่ยผมชอบตัวของอ่า B และ C นะครับผมมันดูแบบ มันดูแบบมันดูมีลูกเล่นมากกว่านะครับผมมันดูสวยงามมากกว่าในการเรื่องของการแบบดีไซน์แล้วก็ตัดสีต่างๆนะครับผมก็รูปแบบนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นพลาสติกนะครับด้านในก็เปิดออกมาครับ นี่ ก็ยังมีในส่วนของ figure นะครับผมอยู่ทางด้านในนะครับตัวนี้อาจจะดูเหมือนตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยนะครับผม ด้านในก็เหมือนกันนะครับด้านข้างก็จะเป็นเหมือนพลาสติกใสนะครับนี่ด้านข้างที่เป็นแบบสกรีนสีแบบนี้นะครับผมด้านในก็เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมเราจะปิดไปก่อนนะครับผมเราจะมาพูดถึงในส่วนของ ตัว figure ที่ให้มานะครับตัวเกวนนะครับผมนี่ก็ถือได้ว่าน่าจะเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะครับในบรรดาสามเซตทั้งหมดนะครับผมทั้ง A B C ตัว C น่าจะเล็กที่สุดนะครับน่าจะถ้าพูดถึงความคุ้มเนี่ยตัวเนี่ยเป็นอันดับรั้งท้ายเลยนะครับผมแต่ว่ามาพูดถึง detail รายละเอียดกันก่อนดีกว่านะ detail รายละเอียดก็การลงสีเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับรู้สึกเหมือนจะดีกว่าตัวที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าอาจจะสีจะแปลกๆบริเวณของช่วงเนี่ยเนี่ยเป็นเหมือนชายทางด้านบนเนี่ยผมเนี่ยหัวไหล่แบบนี้สีมันเหมือนจะแปลกๆลงสีแปลกๆนะครับผมแล้วก็รายละเอียดสีตรงอื่นเนี่ยลงมาเป๊ะหมดนะผมไม่มีแบบ แทบไม่มีตำหนิสีเลอะนะครับตาก็ทำออกมาได้ดีนะครับผมผ้าคลุมก็ดูดีเลยนะผมขาวจุดนี่ก็จะเป็นจุดในการทำไปต่อกับตัว อาคารนะครับผมตัวถัง bucket นะครับก็จับอยู่ทางด้านหลังก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาต่อเข้าไปทางด้านหลังนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับก็มันจะมีรูทั้งหมดสองรูนะครับรูด้านล่างกับรูด้านบนด้านล่างจะไปเสียบเท้านะผมด้านบนจะเสียบตรงตูดนะครับผมก็เสียบเข้าไปเลยครับนี่พอเราเสียบไปแล้วก็ลักษณะเกวนนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้ก็จะหันไปทางด้านด้านซ้ายของเรานะครับจะเป็นด้านขวาของตัวอาคารนะครับผมก็ถือได้ว่า figure เนี่ยอาจจะดูเล็กกว่าเพื่อนนะครับแต่ว่ายังไงมันก็ต้องซื้อทั้งหมดสามเซตอยู่ดีครับผม ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับถังเซต B นะครับผมก็ถือได้ว่าน่าจะความคุ้มเนี่ย ก็ยังยกให้ถังเซต B อยู่นะครับผมส่วนถังเซต C เซตนี้ก็น่าจะเป็นอันดับรั้งท้ายนะครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ สะสมทั้งหมด A B C ครบแล้วนะผมก็มาเตรียมดูในคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิป มาดูนะครับว่าถ้าเราสะสมทั้งหมดครบแล้วนะครับผม มันจะเป็นยังไงครับจะต่อมาจะเป็นรูปแบบไหนก็ไปชมนะผมในคลิปรวมนะผมทั้งสามกล่องมารวมกันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ครับผมก็ รายละเอียดต่างๆก็ได้แจ้งไปนะครับผม แต่ว่ามันก็เหมือนกันหมดครับถ้าเราดูทั้งหมดตั้งแต่เซต A B C มันจะแตกต่างกันที่ด้านข้างของตัวอาคารนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว figure นะครับผมที่จะแตกต่างกันไปนะโดยละเอียดโดยรวม ตัวสกรีนต่างๆรูปร่างกล่องเหมือนกันเป๊ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกันมาด้วยนะครับผมโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นในการ mix นะครับผมรวมร่างทั้งสามเซต A B C มารวมกันนะครับผมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าผมไปแล้วครับสวัสดีครับ